ทำงานเรื่องนี้ให้จริงจัง แล้วก็ไม่เคยมีกรรมการชุดไหนที่ที่แก้ปัญหาจริงจัง ผมอยากให้มันเป็นผลสำเร็จ ผมอยากให้พี่น้องซื้อแปดสิบบาท ท่านนายกก็สั่งการว่าทำให้สำเร็จให้ได้ ผมก็พยายามทุ่มเททำงานเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วก็พยายามที่จะแก้แก้ปัญหาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ถึงวันนี้เนี่ยผมมีเวลาทำแค่สั้นๆ แค่ไม่ไม่ถึงสองเดือนนะครับ ไม่ถึงสองเดือนผมก็ทำทำได้ในระดับนี้ผมก็พอใจว่าผมได้ทำให้พี่น้องนะครับ ตั้งแต่งวดเดือนพฤษภาไม่รู้วันที่เท่าไหร่ละงวด สองพฤษภาสิบหกพฤษภาไปถึงหนึ่งมิถุนา ซึ่งแพลตฟอร์มจะเกิดขึ้นเมื่อสิบหกมิถุนาเนี่ยผมก็คิดว่าผมทำให้ราคาแปดสิบบาทมันเกิดขึ้นได้นะครับเกิดขึ้นได้และก็เป็นผลสำเร็จถ้าเอาตามแนวทางมติของอนุนะแล้วก็แก้กฎหมายบังคับควบคุมใช้ด้วยนะนะครับแต่ถ้าที่ประชุมส่วนใหญ่ไม่เอาตามแนวทางผมผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เป็นเรื่องของที่ผมทำภารกิจของผมในฐานะประธานอนุได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับส่วนเรื่องที่ ผมเองต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความจริงใจ ที่ทุกคนทุกสำนักให้ความเป็นกันเองให้ความเป็นพี่เป็นน้องและให้ความ เสนอข่าวผม ที่ผ่านมานะครับด้วยความเป็นมิตรไมตรีที่ดี ผมขออนุญาตแถลงการตามนี้นะครับ เรียน พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี เรียบร้อย มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เหตุผลที่ผมตัดสินใจลาออกเพราะผมมีความสำนึกรับผิดชอบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน อันสืบเนื่องจากที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อต่างๆเกี่ยวกับคลิปเสียงพูดโทรศัพท์ระหว่างผมกับ คุณสิริพรสินธุไพรข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นเหตุให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และได้มีการตั้งข้อกล่าวหาเป็นประเด็นทางการเมืองที่ควรจะได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้เป็นที่ประจักษ์ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสมควรในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของผมและเพื่อเป็นตัวอย่างและมาตรฐานจริยธรรมทางการเมือง ผมเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีก็เพราะผมเห็นประจักษ์ ความเป็นผู้นำที่ดีมีความเหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมืองของท่านนายกรัฐมนตรี ผมเห็นชัดถึงความตั้งใจมุ่งมั่นทำงานด้วยความทุ่มเทและเสียสละของท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้ปะปวารณาตัวอาสาเข้ามาเป็นฟันเฟืองเล็กๆชิ้นหนึ่งในรัฐบาลของท่านช่วยแบ่งเบาภาระของท่านเท่าที่จะทำได้ตามกำลังความสามารถและได้ทำงานอย่างเต็มที่มาตลอดเวลาตลอดเวลาเกือบสามปี แต่เมื่อปรากฏเป็นข่าวที่อาจกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของทีมงานท่านนายกรัฐมนตรีเช่นนี้ ผมคิดว่าไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล ผมไม่ประสงค์จะขอจะเป็นฟันเฟืองที่ชำรุด ที่ทำให้เครื่องยนต์กลไกในการขับเคลื่อนของรัฐบาลต้องมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสักแค่ไหนก็ตาม แม้จะยังไม่ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริง ผมก็ควรแสดงความรับผิดชอบ การลาออกตำแหน่งของผมในครั้งนี้ ก็เพื่อไปพิสูจน์ความจริงต่อกระบวนการยุติธรรมให้ปรากฏข้อเท็จจริง โดยไม่ต้องอาศัยตำแหน่งของตนเอง รวมทั้งรวมทั้งความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชามาช่วยปกป้องผม ซึ่งอาจจะถูกครหาว่าใช้อำนาจหน้าที่เพื่อปกป้องตนเองได้ ในส่วนภารกิจการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่ง ไม่ให้เกิน แปดสิบ บาทนั้น ผมได้ดำเนินการในภารกิจตามที่ผมได้รับมอบหมาย และมีมติตามอนุกรรมการขับเคลื่อนที่ผมเป็นประธาน และได้ข้อสรุปที่แถลงไปแล้วนั้น ซึ่งขั้นตอนต่อไปทางอนุกรรมการจะได้นำเสนอในที่ประชุมกรรมการที่ชุดใหญ่ที่มีท่านอนุชานาคาศัยเป็นประธาน เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป ผมมีความมั่นใจว่าถ้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินการตามแนวทางมติของคณะอนุผม จะสามารถควบคุมราคาได้ไม่เกิน แปดสิบ บาทอย่างแน่นอน ผมถือว่าได้ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเสร็จสิ้นภารกิจของผมแล้ว และผมได้ลาออกจากทุกตำแหน่งในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อมิให้เกิดข้อครหาเกี่ยวกับผลประโยชน์ใดๆในโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งสิ้น ในส่วนการดำเนินคดีนั้น ผมได้แจ้งความไว้ที่สน.ดุสิตแล้ว เพื่อนำบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในการอัดคลิปเสียงมาดำเนินคดีทางกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุด และพรุ่งนี้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกเชิญบุคคลที่นางจุลีพรได้อ้างถึงว่าชื่อนายกิ๊กนะครับ มาสอบสวนพรุ่งนี้ก็จะมาพบเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อสอบปากคำและในส่วนบุคคล ใครก็ตามที่ไม่ประสงค์ดีและทำหวังทำลายชื่อเสียง บิดเบือนข้อเท็จจริงให้เกิดความเสียหายในสื่อต่างๆ ผมจะขอใช้สิทธิส่วนตัวในการดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านั้นตามกฎหมาย เพื่อมิให้ใช้วิธีการและพฤติกรรมเช่นนี้ไปทำลายชื่อเสียงกับบุคคลอื่นอีก ซึ่งผมไม่เคยโต้ตอบมาในระยะตั้งที่ผ่านมา แม้ว่าผมจะลาออกจากตำแหน่งแล้ว ผมก็ยังตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของพลเมือง ผู้มีความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง ในการต่อสู้กับบุคคลหรือกระบวนการของบุคคล ที่มีเจตนาร้ายต่อประเทศชาติ โดยไม่ลดละย่อท้อแต่ประการใดทั้งสิ้น ผมต้องขอกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้โอกาสผมได้มาร่วมงานกับรัฐบาล และทำคุณงามความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ชีวิตของผมได้ผ่านประสบการณ์ในการต่อสู้ทางการเมืองมาแล้วหลายบทบาท หลายฐานะ ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย ไม่เคยมีประวัติเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ทำให้ตระหนัก ทำให้ผมตระหนักรู้ได้ว่าอะไรดี อะไรร้าย ฝ่ายไหนดีฝ่ายไหนร้ายต่อประเทศไทยและคนไทย ผมจึงจะยังคงยืนหยัดต่อสู้ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนโดยมีอุดมการณ์ยึดมั่น และจุดยืนในการปกป้องสามสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างมั่นคงชัดเจนด้วยชีวิตตลอดไป ผมขอเรียนยืนยันต่อพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนว่าตลอดระยะเวลาในการทำหน้าที่ของผมมายาวนาน ในทางการเมืองร่วม สามสิบ ปี ผมไม่เคยคิดใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆ ที่เป็นการทุจริตคิดมิชอบต่อประเทศชาติและประชาชน และไม่ได้ทำการใดที่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองทั้งสิ้น ขอยืนยันด้วยความด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน ทุกสำนักที่เคยร่วมมือเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการทำงาน ในตำแหน่งหน้าที่ของผม ด้วยความผูกพันที่ดีต่อกันและกันในช่วงเวลาที่ผ่านมา ด้วยความเคารพยิ่งครับ ดอกเตอร์สืบสกล อัฏฐาวงศ์ครับ ก็สรุปก็คือว่า ผมเองเนี่ยนะครับ ได้ ไปกราบลาท่านนายกด้วยตัวผมเอง คือผมกราบเรียนท่านนายกว่าผมขอเคลียร์ ผมไม่อยากให้ใครมามองว่าท่านนายกนะครับ ปกป้องผม นะครับ หรือท่านนายกเนี่ยนะครับ อุ้มผม นะครับ และผมก็ไม่อยากใช้ตำแหน่งบารมีท่านนายก หรือตำแหน่งตัวผมเองที่มีตำแหน่งเนี่ยอยู่ใกล้ชิดท่านนายกเนี่ยนะครับ ไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ ผมพร้อมจะพิสูจน์และเข้าสู่กระบวนการทุก พื้นที่ทุกจุดถ้ามีกรณีการนะครับ เรียกเข้าไป แต่กรุณาว่าขอให้เป็นไปด้วยความยุติธรรมจริงๆ อย่าเอาอคติ อย่าความ เอ่อ ความเขาเรียกอะไรความคิด ไม่บริสุทธิ์ใจนะนะครับ มันเล่นงานผมหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมยืนยันว่าวันนี้ผมเข้าไปกราบท่านนายกแล้วผม ขออนุญาตท่านนายก ขอลาออกเอง ขอไปเคลียร์ตัวเอง นะครับ ไม่มีการกดท่านนายกไม่มีการกด ไม่มีการให้ผมลาออกใดๆทั้งสิ้น ผมเป็นความประสงค์ของผมเอง เป็นความต้องการของผมเองที่ต้องการ ที่จะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยไม่ให้กระทบกระเทือนท่านนายกครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมได้พิสูจน์ทำไมผมไม่พูดมาตั้งแต่ มีคลิปเสียงนี้ทำไมผมไม่พูด เพราะผมเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย ผมจะเอาพิสูจน์ว่าไอ้คนที่อัดคลิปเสียงไปหวังเล่นผมล่อผมอย่างไรเนี่ย ผมเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ผมจะเอาให้ถึงที่สุดข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ผมเนี่ยนะครับต้องการที่จะนะครับ ให้เห็นว่าคนอย่างผมเนี่ย ด้วยความที่ผมบริสุทธิ์ใจผมไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงใดๆผมสามารถที่จะเปิดใจและเข้าสู่กระบวนการโดยไม่ต้องใช้ตำแหน่ง ผู้บังคับบัญชามามีอำนาจหรือตำแหน่งตัวผมเอง ไปใช้สู้ในกระบวนการ นี่คือความบริสุทธิ์ใจวันหนึ่งถ้าผมเคลียร์ความบริสุทธิ์ใจได้ผมเคลียร์สังคมนะครับว่าผมบริสุทธิ์แล้วผมก็พร้อมที่จะทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประเทศชาติประชาชนได้อย่างสง่างามนะครับนี่คือ จุดยืนของผมนะครับและสิ่งสำคัญที่ผมไม่ ไม่ให้สัมภาษณ์มันตั้งแต่แรกเนี่ยหลายคนพยายามให้ผมไปออกสื่อออกอะไรเนี่ยเพราะผมต้องการทำตรงนี้ทำสลากกินแบ่งที่ท่านนายกมอบหมายเนี่ยให้มันคืบหน้าให้ได้ข้อยุติวันนี้ผมพอใจผมถือว่าผมได้ทำภารกิจตรงนี้คืบหน้ายุติในคณะอนุของผมแล้วหลังจากนั้นเป็นเรื่องของคณะกรรมการชุดใหญ่และเรื่องของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะเอาแนวทางที่ผมนำเสนอและคณะอนุผมได้เสนอเนี่ยไปปฏิบัติหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องของท่านผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่นะต่อไปไม่แน่อาจจะเป็นแรมโบ้หวยแปดสิบก็ได้นะครับ ก็ผมถือว่าผมได้จริงใจในการทำงานแล้ว
หมายถึงว่าต่อสู้คดีแล้วเสร็จพี่ถึงจะกลับเข้ามาสู่วงการการเมืองใช่ไหมคะ
มันยังไม่มีคดีมันยังไม่มีคดียังไม่มีข้อกล่าวหายังไม่มีใครเชิญแล้วก็ยังไม่มีคดีอะไร
หมายถึงว่าเคลียร์เรื่องนี้เหมือนว่าเคลียร์เรื่องนี้เสร็จแล้ว
เคลียร์ให้สบายใจให้สังคมเห็นว่าผมบริสุทธิ์ใจเพราะว่าผมยังไม่มีความผิดยังไม่มีคดีและผมต้องการให้สังคมได้เห็นว่าคนอย่างผมเนี่ยไม่ใช่เป็นไปอย่างที่คลิปพูดถึงที่จริงคลิปน่ะมันมียาวกว่านั้นนะครับมันเป็นคลิปตัดต่อและผมก็บอกว่าคลิปนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเองบอกผมปฏิเสธหมดว่าผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่ต้องมาคุยกับผมเรื่องโควต้ามาพบผมผมไม่ให้พบจะใครจะมาคุยกับผมมาพบผมเข้าห้องผมผมไม่ให้พบ ผมไม่ให้พบเพราะผมไม่คุยเรื่องโควต้านะครับ จริงๆเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีคลิปต่อว่าผมไม่ยุ่งนะพูดเล่นนะไม่ยุ่งนะอย่ามาพบพี่นะไอ้เรื่องหวยเรื่องโควต้าพี่ไม่มีศักยภาพพี่ไม่มีอำนาจเป็นอำนาจของทางบอร์ดทางกองสลากเขาหนึ่งพี่มีหน้าที่แก้ไขปัญหาให้ได้แปดสิบบาทเท่านั้น ไม่รับใครไม่เจอใครมาเป็นสิบสิบเลย วันที่ยี่สิบ ไปดูกล้องได้วันที่ยี่สิบแปดไม่รู้มีกล้องหรือเปล่าทางประตูกพ แต่ข้างบนไม่ได้ทางไม่มีติดกล้องเลยอะ ผมไม่ให้เขาพบเลย ผมไม่คุย
ไม่ พี่แล้วเรื่องพรรคการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติล่ะคะ
ก็รวมไทยสร้างชาติพี่ก็ ให้ท่านอื่นพี่ก็ไม่ได้รับตำแหน่งอะไรนะ พี่ไม่ได้รับตำแหน่งก็พี่แค่ผู้ก่อตั้งเสร็จแล้วก็ ใครจะเดินไปหน้าต่ออะไรก็ว่าไป
แปลว่าพี่ก็ไม่ทำพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้าถ้ามีมีใครทำพี่ก็ต้องเอากลับมาทำแต่ถ้ามีคนทำพี่ก็เอาไปทำเลยไม่มีปัญหา
คือณวันนี้พี่ต้องใช้เวลาเคลียร์ตัวเอง
พี่ขอวันนี้พี่ขอเคลียร์เคลียร์ความบริสุทธิ์ใจตรงที่สังคมหรือว่าคนที่ ไม่หวังดีกับพี่ไปใส่ร้ายป้ายสีพี่ก่อนพี่ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนให้ให้จบตรงนี้ก่อนส่วนเรื่องพรรคเดี๋ยวว่ากันทีหลังเรื่องการเมืองเดี๋ยวว่ากันต่ออีกขอให้เคลียร์สบายใจก่อนเพราะมันไม่สบายใจมาประมาณสองอาทิตย์ละ นะครับประมาณสองอาทิตย์ไม่สบายใจเลยถามว่าทำไมไม่มีโอกาสอยากไปชี้แจงในสื่อก็อยากไปแต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเบื่อแต่ไปทะเลาะตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ชาวบ้านเดือดร้อนแปดสิบบาทสลากแปดสิบบาทมันไม่ได้ข้อยุติสักที เราอยากได้ข้อยุตินี้แล้วพอได้ข้อยุติแล้วตั้งใจแล้วว่าอ่าเสร็จไปได้สองอาทิตย์แถลงเดี๋ยวจะขอท่านนายก ลาออกไปเคลียร์ตัวเองเลย นะครับเนี่ยเดี๋ยวก็มีข่าวไปตีเดี๋ยวว่านายกบทนายกบทใครดูนะฝ่ายตรงข้ามไปตีอย่างเงี้ย นะครับข้อเท็จจริงคือผมขอลาออกเองท่านนายกท่านบอกว่าคิดดีแล้วเหรอผมบอกว่าผมเนี่ยตัดสินใจแล้วครับเพราะผมไม่อยากให้ท่านนายกเสียผมไม่อยากให้ท่านนายกเนี่ยนะครับต้องมาด่างพร้อยเพราะไอ้ฟันเฟืองเล็กๆอย่างผมเนี่ยท่านเป็นฟันเฟืองใหญ่ที่ต้องดูแลประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเป็นเครื่องจักรใหญ่ไอ้ผมฟันเฟืองเล็กๆเนี่ยจะไปทำให้ฟันเฟืองใหญ่เสียผมไม่ทำนี่คือนิสัยผมนะครับและผมเป็นคนไม่ยึดติดกับตำแหน่งด้วย เพราะผมไม่ต้องการให้คนดีๆอย่างท่านนายกคนที่ทุ่มเททำงานอย่างท่านนายกต้องมาเสียไอ้แค่ข้อครหา เล็กน้อยแค่นี้ซึ่งมันยังไม่พิสูจน์ความผิดความถูกอะไรเลยเนี่ยต้องมาเสียเพราะผมเนี่ยผมไม่ผมผมเป็นคนไม่ไม่ไม่อยากให้ท่านต้องมา มามีปัญหาเพราะฟันเฟืองเล็กๆอย่างผม
ช่วยชูใบแถลงการณ์
อ๋อเดี๋ยวแจกเลยครับเดี๋ยวแจกตามเคแจก
ชูหน่อยพี่พี่โบ้ชูหน่อย
เดี๋ยวชูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้แจกเอาเลยเอาไว้โชว์ นะพวกเราเดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสอาจจะมีโอกาสพอผมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจแล้วก็จะมาทำงานร่วมกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกอะไรนะ ยืนนะครับโทษทีโทษทีเนาะ